กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม โอเคครับวันนี้เปิดมาก็อยู่ในรอบขโมยไอเทมนะครับคุณผู้ชม ขโมยไอเทมเมื่อจัดการศัตรูได้นะครับผมก็จะสุ่มไอเทมมา2ชิ้น สุ่มไอเทม2ชิ้นอีกแล้วนะครับผม ถามว่าได้คลิปจากอันนี้ก็เยอะอยู่แต่ว่าถามว่าได้ไอเทมจากบ้านอื่นบ้างไหมดีกว่านะครับผู้ชมนะเหมือนเดิมแหละก็บ่นนิดนึงนะครับผมไม่เคยแบบจัดการบ้านไหนได้เลยนะครับผู้ชม โอ้โหแล้วไอเทมชิ้นแรกก็แบบ Boomstick นะครับคุณผู้ชมนะ มาแบบนี้อีกแล้วนะครับผม โอเค ลงเป็นนอร์แมนก็ มันก็ได้นะครับผม ขอลงเป็นล้อเลี้ยวไปเลยละกันนะครับคุณผู้ชม อ่ะเพราะว่าในวันนี้ครับผมที่เราจะมาเล่นกันครับผมก็ต้องเป็นคอมโบสุดโหดโอ้โหแล้วดูบ้านนี้ โอเคต่อให้ลงนอร์แมนก็โดนบ้านนี้ตบอยู่ดีนะครับคุณผู้ชม นะ <laughs> ที่เล่นมา4ตัวเลย โอ้โหแล้วดู พูดไม่ออกเลยนะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับคอมโบที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคอมโบลูกรักนะครับผมลูกรักเลยเล่นบ่อยมากๆครับผมสำหรับคอมโบนี้6 Battle Mage กับ3 Demon ครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ นะ6 Battle Mage กับ3 Demon ตึงๆนะครับผมจะรอดหรือเปล่าในเกมนี้นะครับผม โดย6 Battle Mage กับ3 Demon เนี่ยเรียกได้ว่า อัตรา win rate ในการชนะของผมเนี่ยน่าจะอยู่สัก 80% ได้นะครับคุณผู้ชมนะ ติด1ใน4เนี่ย 80% เลยนะ ถ้าอยู่ที่1ก็บ่อยอยู่นะครับผมถ้าของมัน full เนี่ยที่1แบบชิวๆเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่ full เนี่ยก็จะติดสัก2-3ได้อยู่นะครับผมที่4ก็มีประปรายที่7ที่8ก็ พอมีถ้าเกิดว่าตัวไม่ออกของไม่ได้จริงๆมันเฮียจริงๆตานั้นมันก็แบบ นะ มันก็ไม่รอดนะครับผม แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะแพ้เยอะนะครับผม บ้านนี้ น่าจะชนะแหละ เพราะว่าล้อเลี้ยวเราลูดแรงนะครับผม ลูดแรง โอเค แพ้มาตั้งนานชนะเฉยนะครับผม
มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย 100%บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ID ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ID คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ID ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก
มาตอนนี้เราก็ต้อง ลุ้นหน่อยนะครับผมพึ่งโชคนิดนึงนะครับผมช่วงนี้นะ ช่วงตีคลิปนะครับผม หาของนี่ก็ต้อง ดวงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะดวงดี หรือจะเป็นแค่ลิซซี่ดวงนะครับคุณผู้ชม นะพอเราลุ้นไอเทมเสร็จเราก็ต้องไปลุ้นพรสวรรค์ต่อนะผมต่อให้เป็นพรสวรรค์สีทองทั้งหมดทุกคน แต่มันก็ต้องลุ้นอีกว่าของใครดีไม่ดีนะครับผม <laughs> ดี ดีดีอะไรเนี่ยอะไรคุณผู้ชม นี่ยังกับแบบ ถ่ายเอกสารหรือเปล่านะครับผม เกมดีที่เรารักหรือเปล่านะครับผมอันนี้นะ บูมสติ๊ก2ชิ้นแรกนะครับ เอ้ย บันเทิง บันเทิง รอบขโมยไอเทมนะครับผมบันเทิงนะครับ อะไรวะเนี่ย นี่คือแบบ อ่ะ เมื่อกี้ชนะมานะครับผมก็หวังว่าชนะเอ้ยอะไรครับเนี่ย ของเราบูมสติ๊ก2ชิ้นบ้านนี้ได้มงกุฎ2ชิ้นคุณผู้ชม แต่ละบ้านคือแบบอะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคครับพรสวรรค์นะครับผมก็เลือกเป็น VIP แล้วกันนะครับผู้ชม พรสวรรค์ VIP ไปนะครับผม เจอแบบนี้นี่ผมช็อกเลยนะครับ รีบอัพเลเวลไป เราจะได้แบบ เจอฮีโร่ตึงๆนะครับผม จะพยายามสุ่มให้น้อยนะครับ มา เรามา ลุ้นกัน โอเคเจอบ้านนี้ครับตึงๆเลยป่ะน่ะ ดู item นี้ตึงๆป่ะ item อะ item ตึงๆป่ะ โอ้โห รู้สึกว่า โอเค เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดคุณผู้ชม มา เรารีบนะครับผมเรารีบนะ เราจะไม่สุ่มนะครับผมเราโผล่มาแล้วก็จะ ตัวมีเราก็ซื้อครับผมไม่มีเราก็จะอัพเลเวลอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า เราได้พรสวรรค์ VIP นะครับผม VIP ก็ เราจะเจอฮีโร่นะครับผมหมากเนี่ยมากกว่าของเรา1เลเวลเท่ากับว่าตอนนี้นะผมจะไปเจอหมากเลเวล7นะครับผม นะครับ แต่ถ้าได้พวก โบนัสเหรียญ XP ก็ได้อยู่นะครับผม โอเค โอ้บูมสติ๊ก2ชิ้นครับ เหลือจะเชื่อ อ่ะโหยดีแลกมา ไว้จัดนะครับ ไว้จัดไว้จัด ลงไป รอบเมื่อกี้ชนะไปนะครับผมโอ้โห รอบเมื่อกี้ชนะไปรอบนี้ก็แพ้เลยนะครับ ปะละอือหือปะละอือหือปะละอือหือปะฉีดดิ โคตรตึงดีแลกโคตรตึง <laughs> ชนะเฉยชนะเฉยครับผม งงไปดิ ผมนี่งงไปดิ อ้าวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับนี่4 Battle Mage มาแล้วนะครับผู้ชม4 Battle Mage มาแล้วนะฮะ แล้วก็2 Demigod มาแล้วด้วยนะครับผู้ชม นะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะชนะต่อเนื่องเราเนี่ยก็พอมีบ้างนะครับผม พอมีบ้าง พุย พอมีบ้างแต่ไม่ถึงกับ น่าจะชนะต่อเนื่องได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีพลังงานเลยครับผมเราก็ต้องมาลุ้นตานี้แหละว่า ดวงของเราจะดีหรือว่าจะเป็นแค่ลิซซี่ดวงนะครับผู้ชม ป๊าบโอ้โหพอได้พอได้ ไม่มีพลังงานแต่ก็ได้ก่อเกิดมาก็ถือว่าพอได้นะครับ ตอนนี้เราจัดมาเป็น4 Battle Mage นะครับผมก็เท่ากับว่าไอ้แผงหลังของเราเนี่ยจะ skill แบบรัวๆนะครับผม นะ เรียกได้ว่า น่าจะ สีทองอีกแล้ว สุ่มหน่อยครับ โอเคได้โบนัสเหรียญโคตรลุ้นเลย โคตรลุ้นเลยคุณผู้ชมเวลาสุ่มอันสุดท้ายเนี่ยลุ้นจริงๆนะครับผม โอ้โหลิเลน่านะครับ เฮ้ย อันนี้แล้วกัน ใช้ตังเกินครับผมใช้ตังเกินครับผู้ชม เรา เอาไงดีวะ น่าจะชนะอยู่นะ น่าจะชนะอยู่คุณผู้ชม โอเคสวยอะ น่าจะชนะอยู่แหละ แต่ไม่ถึงกับตัดได้หรอกนะครับผม แต่ก็ลบ12อ่ะ พลังงานชิ้นแรกนะครับผมแรงเบเกอร์นะครับ
คุณช่างสดใส ดังฤดูร้อน
โอเคครับเลเวล7นะครับผมนี่แล้วจัด6 Battle Mage ตึงๆมาแล้วคุณผู้ชม6 Battle Mage ผมมาแล้วนะผมตอนนี้ฟอเรนติโนเรามี Rank Breaker แล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะ เดินไถไปได้นะครับผมเพราะว่าเราเล่นเป็น6 Battle Mage มาแล้วครับผมลง6 Battle Mage ไปเลยนะครับ มา เอาเทลมาครับผมเอ้ยเอ้าไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วเขามีม้ามาแล้วนะครับผู้ชมโอ้โห ผมไม่น่ารอดอ้าว อ้าว อ้าว รอดเฉยนะครับ รอดเฉย เดี๋ยวรอเซฟิล่านะครับผู้ชม รอเซฟิล่า ถามว่าลงเทนดีไหมนะครับผมก็ ผมกลัวมันจะไม่ได้ฟาดนะครับผมเพราะว่าไม่มีพลังงานเลย มันมีม้ามาแล้วจะตึงไปไหนครับเนี่ย คือตอนนี้นะครับ เราเนี่ยก็ จัด6 Battle Mage มาแล้วนะครับผม โอ้โหแล้วมาเจอบ้านแข่งโป๊ก แข่งโป๊ก เรียบร้อย เรียบโอ้โห โอ้โหแข่งโป๊กของแท้นะครับผม รีบขึ้นนะครับผมรีบนะ โดย Demon นะครับผมเราก็ใช้เป็นวีล่านะผมม้า5เหรียญม้า6เหรียญนะครับ นี่คือแบบ ใจคอคือแบบ ใจคอคือแบบ บ้านอื่นมันเจอม้ากันแล้วอะครับคุณผู้ชม ทำไมเรายังไม่เจออะ ทำไมเรายังไม่เจอ ผมเลเวล8แล้วนะ รอบหน้าผมต้องเจอแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าไม่เจอนี่ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับผมโอเค ผมได้เป็น3เมตรนะผมเพื่อความแรง ของ skill นิดหนึ่งนะครับผู้ชม เลเวล8แล้วนะผมก็เท่ากับว่าผมต้องเจอ หมาก ตัวของเลเวล9นะมีโอกาสที่จะแบบ ตัว6เหรียญผมจะออกแล้วนะครับผู้ชม และหวังว่า มันจะออกนะครับ มา พรสวรรค์ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผม มาดูพรสวรรค์กันนะครับ เฮ้ยสีทองอยู่แล้วแต่ว่าก็ <laughs> แล้วก็ได้แรงเมเกอร์อีก1ชิ้นนะครับ สีทองอ้าวอัพไปเลยครับเลเวล9ไปเลย นี่ มาแล้วคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้ว โอเคครับเราลงเป็น Demon ไปก่อนนะครับ แล้วก็แรงเมเกอร์ชิ้นหนึ่งนะครับมา เราได้ Demon แล้วนะครับผม แบบนี้แล้วกัน บ้านนี้เหมือนเพิ่งจะเจอไป เหมือนเพิ่งจะเจอไปนะครับผม ต้องให้เรามาเจอตึงๆให้เรามาเจอตึงๆทำไมกัน ชูมือขึ้นมาตูม สวยอีกสักทีอีกสักทีตูมหน่อยเพื่อนพลังของ demon demon จงเจริญ demon จงเจริญปะเรา เอ้ยพลังของ demon นะเพื่อนๆ demon จงเจริญ มา แข่งชั่ว พลังงานครับ พลังงานน้อยใช้สอยประหยัดครับสมุดเขียวไป สมุดเขียวไป อันนี้เดี๋ยว คือถ้า อ่ะ สักทีดิ โอเคม้ามานะครับ เดี๋ยวสมุดเขียวให้ม้าดีไหม มาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ความพิโรธแห่งความมืด
น่าจะชนะได้ เอาแล้วม้า6เหรียญผมโดนยอนซอยเฉยโอ้โหเรียบร้อย โดนยอนซอยอย่างนี้ผมก็ ตุยดีครับ โอ้แล้วมันเป็น6เซนป่ะ แต่ว่า เฮ้ยโอ้ยบ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ เหลือจะเชื่ออะไรครับเนี่ยโอ้โหดีแลก2ตัวซื้อไปเลย มาแล้วตอนนี้คือแบบ มาทลอดของเราครับเราก็จะสามารถ ที่จะ skill ได้แล้วนะครับผมแม้จะใส่แค่ rank breaker ชิ้นเดียวนะครับผมถ้าเขาไม่ได้เดินมันก็ skill แน่นอนนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นพลังงานน้อยใช้สอยประหยัดนะผมก็จะใส่สมุดเขียวให้ม้านั่นแหละนะครับผม แล้วก็ไอ้ม้าหลอดนี่เราใส่แค่ rank breaker ก็พอนะครับผม นะ มา item น้อยใช้สอยประหยัดนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ได้ละตัวตึงแล้วอ้าวป่านนี้เหลือ16แต้มนะครับผมจะรอดหรือเปล่าจะรอดเหงือมือเราหรือเปล่า ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอดครับนี่ไง ขโมย item คุณผู้ชม ขโมย item นะครับผม มา รอบขโมย item อย่างนั้นหรือ ต้องโดนเราแล้วนะครับผม ขโมย item ต้องโดนเราแล้วคุณผู้ชม ดูสิว่าจะได้อะไรนะครับ เอ้า หิน demon หิน demon อย่างนี้วีล่าต้องโดนเตะออกไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นผมลงเป็นเอดัสนะครับ เอดัส demon ครับแทงไปนะครับผม ตึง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  มาทืบก่อนครับมาทืบทืบแบบ อ้โห โอ้โหดู น่ะ โอ้ยอย่างตึงคุณผู้ชม เรียบร้อย ตอนนี้วีร่าเราก็ ไม่ต้องใช้แล้วนะครับผม จะหาเมจอะไรมาแทนดีล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่ได้3เมจอีกนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ก็น่าลงเป็น Demon Hunter เหมือนกันนะ แต่แล้วก็เดี๋ยวเราลงเป็นม้า2ตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผู้ชมเดี๋ยวลงเป็นม้า2ตัวแทนแล้วกันนะเดี๋ยวรอ ม้าหลอดอีกตัวหนึ่งนะผมเราลง2ตัวไปเลยดีกว่านะผมใส่ Rank Breaker 2อันนะครับผมแต่ Rank Breaker 2ชิ้นคนละตัว ก็ เอาไว้กันโดน ลิเลียน่าล็อกหัวแล้วกันนะครับผมเราจะใส่ม้าไป2ตัวนะครับ เพราะว่า ลิเลียน่า เวลาอยู่บ้านอื่นเนี่ยมันจะแม่นเสมอนะครับผู้ชม แม่นเสมอ ถ้าอยู่บ้านเราแล้วก็ <laughs> ใบตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ส่งแบบหัวใจตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มา ลุ้นสักหน่อยไอเทมอะไรนะครับ เฮ้ยบัตรอัพดาว บัตรอัพดาวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลง ม้า2มาเลยดีกว่ามั้งเนี่ย จริงๆตอนนี้มันก็ลงได้เลยนะ เดี๋ยวลงรอบหน้าก็ได้ เจอบีทเดมอนนะครับผมบีทเดมอนแล้วเราก็บึ้มไปก่อนนะฮะ โอ้โหแล้วลีน่าเราล็อกแม่นจัดนะครับผม นะ เมื่อกี้จำไม่ผิดลีน่าเราเนี่ย ล็อกมาเขาปะ เห็นยืนนิ่งๆนะครับผม เห็นยืนนิ่งๆนะ
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
มาดูซิว่า ไอเทมนะครับ โหตัดเลือดครับของมันต้องมีนะครับคุณผู้ชม ของมันต้องมีนะฮะ ของมันต้องมีเลยนะครับผม ขึ้นเลเวล10ไปเลยละกันนะครับ มา เอาแรงเบเกอร์ไปนะครับ มา ตึงๆหรือเปล่าครับผมม้าสองสยองขวัญไหมล่ะ โอ้โหแล้ว <laughs> มันล็อกม้าเหรียญเรานะครับผมมันล็อกม้าผมเฉยหูเรียบร้อยผมโดนแล้ว สยองขวัญเลย บึ้มหัวไปดิ เอาโอ้โหเกือบหลับคุณผู้ชม โอ้โหจะตึงไปไหน คือถ้าเราไม่โดนล็อกหัวม้านะผมเราก็น่าจะ รอดอยู่นะครับผม น่าจะรอด มันก็รอดแหละแต่ว่าน่าจะเหลือตัวเยอะกว่านี้ไง เกือบตุย เอาฉี่ไปด้วยดีกว่ามั้งเนี่ย อ๋อตอนนี้เรายังไม่เจอเซฟิล่าใช่ไหมผมลืมไปเลย เซฟิล่านะผม เราไม่มีทอยนะ เราไม่มีทอยนะผมตอนนี้ไอเทมสำคัญเหมือนกันนะครับทอยนะผมเพราะว่า มัน stun แรงมัน stun นานนะครับผม ถ้าไม่มีทอยนี่ก็แย่นะครับ
ความพิโรธแห่งความ
โอ้โหเจอสำรองอีกแล้ว โอเค ตัวสำรองนะครับ โหรอบนี้คือถ้าเจอตัวจริงก็คือแตกอะนะครับผม ทีรอบเมื่อกี้นะครับผม นี่แบบเกือบแพ้นะ รอเซฟิล่าครับผมถ้าเซฟิล่ามาเดี๋ยวเราจะลงฉี่ไปนะฮะ
มีอะไรให้ช่วยไหม
อ่ะมา ละ <coughs> มา จริงๆลงลิกเตอร์ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเรามี Boomstick เนี่ยก็แรงอยู่นะครับผมแต่ว่าผมขอฉี่แล้วกันนะตัวสกัด skill เอ้ย ยังพูดไม่ทันจบเลย4วิ4วิแตกจะเร็วไปไหมอ่ะ โหเราได้ของเลย4วิเห็นไหมคุณผู้ชม ผมดูไม่ทันเลย แล้วตอนนี้ม้าหมดดงอยู่นะครับผม ม้าหมดดงอยู่นะ
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
ก็เร็วจัด ฉี2ดาวนะครับ ได้สมุดเขียว
ความพิโรธแห่งความมืด
ได้สมุดเขียวนะครับ
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
เราเจอ6 Battle Mage โห Battle Mage ครองเมืองอ่ะ Battle Mage ครองเมืองคุณผู้ชม คอมโบเหมือนกันวัดกันที่ของแล้วตอนนี้นะครับผม เอาไงดีล่ะ <coughs> มาอีกตัวนะครับ
ดาบแสงโจมตี
มา ของบ้านนี้นี่ดีดเลย ดีดเลยมีทอยดีดเลยอ่ะ มีทอยดีดดีดดีแท้ครับผม ไอหมา1ดาวเนี่ยมันดีดโคตรดีนะครับคุณผู้ชม2ดาว3ดาวเนี่ยง่อยมากบอกเลย หมา1ดาวเนี่ยดีดโคตรดี สตันได้ละมั้งสตันได้ละมั้งสตันได้ละมั้งเอา คือเอาจะเก็บหมดดงเลยไง โอเคเสมอครับแต่เราชนะไปนะครับผมโหได้ กรงเล็บมา2ชิ้นครับเอาแต่เลขอันแล้วกันนะครับผม ชีวิต มาอีกตัวนะครับ
ดาบแห่งแสงโจมตี
นี่ ดัสนะครับ เอ้ามา3เฉย อัพไปเลยแล้วกัน
ดาบแห่งแสงโจมตี
โอเค โอ้โหจัดไอเทมไม่ทันนะครับผมใส่อะไรไปแล้วเนี่ย โอเค รอดไหมเนี่ย รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าม้า3ยืนโกโก้เท่ๆไปฮะ อ้าว จบเฉย ยังไม่ได้จัดไอเทมใหม่เลยนะครับผู้ชม คือผมจะหา เผื่อได้ตัวมากกว่านี้นะครับผม คือยังไม่ได้จัดไอเทมใหม่เลยนะครับผม เอ้ยตอนนี้ได้มา3เลยนะครับ เรียบร้อย6 Battle Mage จงเจริญนะครับผม อย่างตึง อย่างตึงนะครับเพื่อนๆนี่6 Battle Mage 3 Demon กับม้า6เหรียญ3ดาวอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ โคตรตึงเลยครับเพื่อนๆตึงจัด